มาทำผัดไทยห่อไข่ทานกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟเบาๆนะคะ ใช้ไฟเบาๆพอค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มร่อนไข่ให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ค่อยๆร่อน ค่อยๆร่อนนะคะ ค่อยๆร่อน จ้า พอมันเข้าที่แล้วเนี่ย เราก็เริ่มเอาผัดไทยที่เราผัดเสร็จแล้วเนี่ยตักใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ ตักใส่ลงไปในไข่เลยนะคะ ให้มันมีความพอดีนะคะ อ่า แล้วเราก็จะเริ่มทำการห่อไข่ค่ะ ค่อยๆแซะ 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 พลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผัดไทยห่อไข่พร้อมแล้ว อ่า เมื่อเราห่อไข่เสร็จแล้ว เราก็จะมาเทใส่กล่องนะคะ เทใส่กล่องที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ และที่สำคัญตอนนี้
อืม
ผัดไทยห่อไข่กุ้งสด ไฮไลท์ของตรงนี้ก็คือใส่มันกุ้งลงไปด้วยค่ะ แล้วเราก็ใส่กุ้งสดสดๆเลยนะคะ อ่า ใส่กุ้งสด ใส่มันกุ้งพร้อมเลยค่ะ มันกุ้งอีกนิดนึงอร่อยสุดๆ เราพร้อมส่งถึง ลูกค้านะคะ พร้อมส่งความอร่อยถึงลูกค้า ผ่านช่องทางทาง Delivery เลยนะคะ